สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในหัวข้อการสัมมนาการศึกษาและออกแบบผลิตภัณฑ์เส้นลายทองอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ในการศึกษานะคะเรามีแนวทางด้วยนะคะ แนวทางในการศึกษาของเราเนี่ยก็คือเรานะคะอยากที่จะมุ่งเน้นการพัฒนาในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็อยากที่จะพัฒนากลุ่มชุมชนนะคะ ให้มีการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยทันสมัยเราก็สะดวกสบายด้วยค่ะ แล้วก็ยังมุ่งเน้นในการอยากที่จะสร้างรายได้ให้กับกลุ่มชุมชนในพื้นที่นะคะ อีกทั้งนะคะมีแนวทางในการอยากที่จะพัฒนาทางด้านงานฝีมือ ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะนะคะ ควบคู่ไปกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยนั่นเองค่ะ ผู้ศึกษานะคะจึงได้ทำการค้นคว้าข้อมูลนะคะที่มีอยู่นะคะ ซึ่งมีความน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เส้นลายทองของอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ในปัจจุบันนะก็ยังค่อนข้างที่จะประสบปัญหาอยู่นะคะ ในการที่จะพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิมนะคะ เนื่องจากยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้หลากหลาย ก็คือตอบสนองได้เฉพาะกลุ่มนะคะ เพราะว่าลวดลายเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงเลยนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะพัฒนาทางช่องทางการจัดจำหน่ายอีกเนาะ จากการที่ผู้ศึกษาได้เห็นเนี่ยผู้ศึก ในการพัฒนาความสำคัญแล้วก็ภูมิปัญญาของชาวบ้านในการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยผู้ศึกษานะคะอยากที่จะมุ่งเน้นในการศึกษาทางด้านผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชุมชนในจังหวัดนะคะให้เป็นที่ต้องการแล้วก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะต่อยอดในการที่จะสร้างจุดเด่นทางด้านลวดลายนะคะผสมผสานความเชื่อวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตของกลุ่มชุมชนลงในงานผ้าหรือว่าวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะวัตถุประสงค์ในการศึกษาของเรานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องทำการศึกษาเกี่ยวกับเราต้องการศึกษานะคะ เพื่อให้ทราบถึงกระบวนการการสร้างสรรค์ลายเส้นทองนะคะ ของอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ แล้วก็เพื่อการศึกษาและออกแบบผลิตภัณฑ์เส้นลายทองนะคะ ของอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหลักการในการเลือกใช้นะคะ โดยในหลักการออกแบบของเราเนี่ย เราก็จะเน้นทางด้านการสร้างสรรค์เอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ มีการออกแบบดัดแปลง มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เดิม แล้วก็ตอบสนองความต้องการ และที่สำคัญเนี่ย จะมีการพัฒนาทางด้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนั่นเอง หลักการแบบที่สองนะคะ ก็คือเราจะเน้นทางด้านเอกลักษณ์นะคะ ที่มีความเป็นเฉพาะตัวเนาะ อรรถประโยชน์นะคะ การใช้สอยต่างๆนะคะ การปรับเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสม การปรับเปลี่ยนเพื่อการสร้างงานใหม่นะคะ แล้วก็มีความทันสมัยอยู่ในกระแสนิยมนั่นเองค่ะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ผู้ศึกษาเนี่ยได้ทำการแตกข้อมูลออกเป็นข้อมูลย่อยๆนะคะ เป็นประเด็นใหญ่ๆนะคะ ที่จะทำให้ง่ายต่อการศึกษาเนาะ นั่นก็คือเราจะทำการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้งานนะคะ สัดส่วนที่มีผลต่อการใช้งานของผู้บริโภค การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ วัสดุหลักการและปัจจัยภายในนะคะ การออกแบบผลิตภัณฑ์เส้นลายทองนะคะ รวมถึงลวดลาย แล้วก็การตลาดอีกด้วยนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะเราใช้การวิเคราะห์ข้อมูลโดยการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะทั้งทางด้านปฐมภูมิโดยการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลยนะคะที่ทำการออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็รูปลายต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีการศึกษาข้อมูลในส่วนของทุติยภูมิด้วยนะนั่นก็คือการศึกษาจากหนังสือนะคะตำราเอกสารต่างๆงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาสรุปเป็นแนวทางในการออกแบบนั่นเองค่ะ แบบนี้แบบแรกนะคะเรามาทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมของเขากันก่อนนะคะในผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสื้อหม้อห้อมนั่นเองค่ะช่วงราคาจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนจุดเด่นจุดด้อยของมันก็คือเสื้อหม้อห้อมเนี่ยมีราคาต้นทุนที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะลวดลายเนี่ยก็จะมีการจางไปตามเวลาได้ด้วยหรือว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ ต่อมาค่ะมาวิเคราะห์กันต่ออันนี้ก็ได้รับความนิยมมากเลยนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์กรอบรูปนั่นเองค่ะจะอยู่ในช่วงราคานะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนจุดเด่นจุดด้อยนะคะก็คือกรอบรูปเนี่ยเป็นที่นิยมในการใช้ตกแต่งบ้านใช่ไหมคะสามารถซื้อเป็นของฝากหรือว่าของที่ระลึกได้เลยให้ความรู้สึกเกี่ยวกับความหรูหราผสมผสานเอกลักษณ์ลวดลายท้องถิ่นนะคะในการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์รูปแบบเดิมนะจากที่เราได้ศึกษาข้อมูลไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะก็คือ ในรูปแบบเดิมเนี่ยมีความเหมาะสมแล้วก็ได้รับความนิยมมากเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบใช่ไหมคะที่เราได้พูดไปก็คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสื้อหม้อห้อมนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกรอบรูปนะเนื่องจากมีความสวยงามใช่ไหมคะผู้บริโภคเนี่ยก็จะนิยมในการเลือกซื้อเป็นของฝากของฝันของที่ระลึกหรือว่าของตกแต่งบ้านนะคะก็กลุ่มผู้ใช้งานเนี่ยเขาพึงพอใจในการที่จะเลือกซื้อนะคะและที่สำคัญเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงเลยนะในการนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเรามาวิเคราะห์ลวดลายกันดีกว่าจากการศึกษาลวดลายเดิมในเอกลักษณ์ท้องถิ่นนะผู้ศึกษาเนี่ยได้ทำการสัมภาษณ์นะคะทั้งทางด้านผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็กลุ่มผู้ผลิตเนาะก็คือเขาให้ข้อมูลเรื่องการออกแบบของเส้นลายทองโดยการ โดยการที่เราสอบถามเนี่ยเราจะบุเราจะระบุนะคะถึงประเด็นปัญหาแบบกว้างๆเลยนะเกี่ยวกับลวดลายเดิมนะคะว่ามีแนวทางในการพัฒนาแบบไหนนะคะมีแนวคิดอะไรบ้างนะคะซึ่งในข้อมูลเนี่ยที่ได้นะคะก็จะมีความลึกซึ้งนะคะแล้วก็สอดแทรกคติความเชื่อนะคะวัฒนธรรมแล้วก็เอกลักษณ์ท้องถิ่นด้วยอ่ะเรามาดูลวดลายแรกกันก่อนเลยอย่างเช่นลวดลายแรกนะคะเป็นลวดลายประเภทธรรมชาตินะอ่ะดูตามภาพเลยนะคะที่เราเห็นเนี่ยอันนี้ก็คือดอกพุดตาลนะรู้ไหมดอกพุดตาลหรือว่าคนไทยจะเรียกดอกไม้นี้ว่าดอกไม้สามสีนะคะเราก็ยังชื่อว่าเป็นดอกไม้ของสวรรค์อีกด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นลวดลายของเรือที่จอดอยู่นะคะในบริเวณใกล้ต้นไม้ก็จะสะท้อนอารมณ์ผ่านทางลวดลายที่สวยงามต่อมาค่ะอันนี้เป็นลวดลายปลาคาร์ฟที่สวยงามกำลังเวียนว่ายอยู่นะคะแล้วก็มีดอกบัวรอบๆนั่นเองความเชื่อของมันนะคะก็คือปลาคาร์ฟเนี่ยก็จะหมายถึงความสำเร็จอันนี้จะมีลักษณะเป็นลวดลายที่เป็นค่อนข้างประยุกต์แล้วก็เฉพาะถิ่นนิดนึงก็คือเป็นลวดลายของชุมชนบ้านบางกูดนะคะก็จะมีความแปลกใหม่นะคะแล้วก็สร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้กับชุมชนในพื้นที่ค่ะต่อมาก็จะเป็นลวดลายสวยงามนะคะก็คือเป็นลวดลายของบทหลวงพ่อโสธรเนาะ อาจจากข้อมูลลวดลายของผลิตภัณฑ์เดิมเนาะที่เราได้ศึกษาไปเนี่ยพบว่าลายที่เขานิยมนำมาในการสร้างสรรค์เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ หก ประเภทนะคะได้แก่ลวดลายอะไรบ้างล่ะก็คือลวดลายธรรมชาตินะคะลวดลายเลขาคณิตลวดลายไทยลวดลายประยุกต์นะคะลวดลายสะท้อนความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะคะ แล้วก็ลวดลายเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นซึ่งลวดลายแต่ละประเภทของกลุ่มผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะมีการเล่านะคะเรื่องราวเนี่ยผ่านลวดลายนั่นเอง ต่อมานะคะผู้ศึกษาเนี่ยก็จะได้ทำการวิเคราะห์ลวดลายใหม่นะคะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยการประยุกต์จากลวดลายเดิมนะคะแล้วก็ได้แนวคิดจากลวดลายเดิมมาใช้ในการพัฒนานะคะซึ่งผู้จัดทำนะคะได้ออกแบบลวดลายที่มีความหมายนะคะแล้วก็มีความสอดคล้องซึ่งเป็นลวดลายที่สื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มคนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะมีลวดลายอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ แบบแรกนะคะก็คือลวดลายของปลากัดนั่นเองค่ะอ้าวทำไมถึงเป็นปลากัดล่ะคะก็เพราะว่าปลากัดนะคะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะเพราะว่าโดยปกตินะคะคนในแปดริ้วเนี่ยเขาจะนิยมเลี้ยงปลากัดนะคะเพราะว่าเป็นปลาที่ได้รับชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เพาะได้ง่ายนะคะหาซื้อได้ตามทั่วไปเลยส่วนตัวลวดลายนะอันนี้ดูตามภาพนะคะเราเนี่ยก็จะเน้นเอกลักษณ์ที่มีความสวยงามโชว์ความพลิ้วไหวของลายเส้นนะคะขนาดรูปภาพก็ออกแบบสัดส่วนให้มีความเหมาะสมนะคะซึ่งเราก็จะออกแบบมาให้เลือกอยู่ประมาณสามลวดลายนั่นเองค่ะมาลวดลายถัดไปกันค่ะเป็นลวดลายเครือเถาอันนี้ก็เป็นลายพื้นฐานอีกแบบนึงที่สำคัญของลวดลายไทยเลยนะคะเป็นคล้ายๆลวดลายของเถาไม้แล้วมีการผสมผสานเกี่ยวกับลายไทยเข้ามาด้วยนะคะเน้นงานฝีมือให้ความรู้สึกพลิ้วไหวอ่อนช้อยมีสัดส่วนที่เหมาะสมในการนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะอันนี้เป็นลายต้นไผ่นะคะลายต้นไผ่ทำไมถึงเป็นลายต้นไผ่นะคะเพราะว่าต้นไผ่เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งนะคะของจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลยนะคะตามพื้นที่ต่างๆและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะอันนี้เกี่ยวข้องอย่างมากก็คือส่วนมากไม้ไผ่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเขาจะนิยมนำมาทำเป็นเครื่องจักสานนั่นเองค่ะเครื่องจักสานในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะคะเป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยเนื่องจากคนในพื้นที่เนี่ยเขาจะนิยมนำเอาไม้ไผ่มาใช้ในการจักสานเรียกว่าถ้าใครผ่านไปจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยต้องเลือกซื้อกันเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเรานำลวดลายทั้งสามลวดลายนะไปให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินนะคะแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยกันวิเคราะห์นะคะเราก็ได้ลวดลายที่มีความเหมาะสมที่สุดในการพัฒนานะคะนั่นก็คือลวดลายปลากัดนั่นเองค่ะแล้วก็นำลวดลายที่ได้นะคะมาวิเคราะห์ลวดลายส่วนต่างๆที่มีความเป็นจุดเด่นของมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพการวิเคราะห์ลวดลายการเคลื่อนไหวของปลากัดนะคะแล้วก็เป็นลวดลายที่ได้รับการคัดเลือกนะคะซึ่งลวดลายเนี่ยเรานำมาตัดทอนนะคะให้มีความเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งลวดลายที่เราทำการออกแบบนะคะ มันก็จะแสดงถึงการเคลื่อนไหวความต่อเนื่องลึกซึ้ง ยังมีการผสมผสานความเชื่อในเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ มีการพัฒนาให้สอดคล้องกับความเป็นอยู่แล้วก็วิถีชีวิต แล้วก็ลวดลายเนี่ยมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ แอบกระซิบนิดนึงว่าลวดลายประกัดเนาะอย่างที่เรารู้เลยเนี่ย มันสามารถนำไปเสริมทางด้านฮวงจุ้ยได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีความเชื่อกันว่าปลานะคะ ปลาเนี่ยเป็นสัตว์มงคลในการเสริมโชคลาภนะส่วน ปลาเนี่ยเป็นสัตว์มงคลนะคะในการเสริมโชคลาภนะคะ แล้วก็เสริมดวงนะคะ ซึ่งเราก็สามารถนำมาใช้ในการตกแต่งบ้านได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าในการตกแต่งบ้านบางทีนะคะ เราก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามดูฮวงจุ้ยต่างๆด้วยใช่ไหม ซึ่งอันนี้เราก็สอดแทรกความเชื่อเข้าไปในลวดลายให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการวิเคราะห์วัสดุนะคะะเรามาวิเคราะห์วัสดุกัน เราพบว่าวัสดุที่สำคัญในการสร้างสรรค์หลักๆนะคะ มีอยู่ด้วยกันประมาณ ห้าประเภทด้วยกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่า อย่างแรกก็คือกรวยหลอดบีบนะ กรวยหลอดบีบอันนี้ก็จะคือต้นทุนต่ำนะคะ หาซื้อได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก ก็คือเป็นการนำเอาอะดูตามตัวอย่างเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมแพม อันนี้นะคะก็คือการนำเอาถุงพลาสติกหรือว่าถุงที่ใช้ในการทำอาหารนะคะ มาตัดเป็นทรงกรวยเพื่อง่ายต่อการลงเส้นสามารถบีบนะคะลวดลายได้อย่างประณีตเลย ส่วนเส้นลายทองนะคะ ก็จะเป็นการนำเอาเส้นต่างๆอ่ะอย่างที่เราว่าอันนี้ก็จะคือเส้นลายทองนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีทอง อันนี้เป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยนะคะ แล้วก็นิยมใช้ในการออกแบบนะ ต่อมานะคะก็จะมีการพัฒนาโดยการผสมสีอะคริลิกเข้าไปเพื่อให้มีความสดใส แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสีที่ผสมเข้าไปนะคะก็จะเข้ากับสูตรอ่ะมีสีอะไรบ้างอย่างที่เราเห็นเลยนะคะ ที่สำคัญอันนี้เห็นไหมอ่ะก็จะมีสีน้ำเงินนะคะ ที่เรานำมาผสมสีแดงนะคะ สีม่วงแล้วก็สีเขียว ซึ่งมันก็จะสร้างลวดลายได้หลากหลายอีกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระดาษคาร์บอนนะ อันนี้ก็จะใช้สำหรับการวาง pattern แล้วก็การลอกลายนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เรานำมาใช้นะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่สำคัญเลยที่เราจะนำมาประยุกต์อย่างเช่นกระเป๋าเสื้อมาฮอมต่างๆเนาะ ต่อมาค่ะเรามาดูเกี่ยวกับกระบวนการสร้างสรรค์กันบ้างดีกว่าค่ะ กระบวนการสร้างสรรค์นะคะ อันนี้ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเขาจะมีการ ผสมนะคะ เส้นลายทองตามสูตรเฉพาะแล้วก็สูตรลับของเขานั่นเองค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็เอาพลาสติกเนี่ยมาเป็นกรวยบีบนะคะ แล้วก็ทำการเขย่านิดนึงเพื่อให้มันเข้ากันนะคะ เลือกลายเลือกแบบคาร์บอนหรือวัสดุผ้าต้องการที่จะเลือกลายนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอเนี่ยเขียนทับไปก่อนนะ แล้วก็จากนั้นนะคะเมื่อเราเขียนทับเสร็จแล้วแล้วก็ลงสีได้หลากหลายเลยค่ะ แล้วก็จะทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ จากนั้นก็เอาไปรีดทับด้วยเตารีดความร้อนสูงนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อสำคัญนะคะก็คือมันสามารถซักเครื่องซักมือได้ตามปกติเลยนะ ข้อจำกัดของมันก็คือมันมีความทนทานนะคะ แต่ก็สามารถลอกหรือจางไปตามระยะเวลานะคะ การย้ำเส้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้มีความทนมากยิ่งขึ้นนะคะ จากการศึกษานะคะ สอบถามผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็กลุ่มผู้ผลิตเนาะพบว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับของตกแต่งบ้าน แล้วก็ตอบสนองทางด้านประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักนะคะ ผู้ศึกษาเนี่ยจึงได้ทำการ คัดสรรผลิตภัณฑ์นะคะ ศึกษาหาข้อมูลผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับของตกแต่งบ้านที่ผู้บริโภคนิยมเลือกซื้ออันดับต้นๆเลยนะคะ นั่นก็คือโคมไฟนั่นเองค่ะ ผู้ศึกษาจึงได้ทำการออกแบบนะคะ โคมไฟนะคะ เส้นลายทองนะคะ โดยการวิเคราะห์หลักวัสดุดังนี้ค่ะ จากการเปรียบเทียบข้อมูลนะคะ วัสดุที่เราได้ดังกล่าวนะคะ ในการเลือกใช้เป็นเครื่องจักสานเนี่ยเราพบว่าพันธุ์ไม้ไผ่ที่มีความเหมาะสมและได้รับความนิยมในการทำเป็นเครื่องจักสานหรือของตกแต่งบ้านมากที่สุดนั่นก็คือไผ่ลวกนั่นเองค่ะ เนื่องจากเป็นพันธุ์ไม้ไผ่ที่มีความสวยงามนะคะลำต้นเล็กป้องค่อนข้างเรียบนิยมนำมาใช้ในการตกแต่งบ้านนะคะ ซึ่งก็จะเป็นโทนประมาณนี้เลยนะคะ เป็นสามารถดัดได้ง่ายอ่อนได้ง่ายนะคะ สามารถเอาไปขึ้นรูปได้หลากหลายนั่นเองค่ะ ต่อมาการเปรียบเทียบหลอดไฟนะคะะเดี๋ยวจะไม่เห็นกัน หลอดไฟละมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของหลอดไฟเนอะผู้ศึกษานะคะได้เลือกหลอดไฟที่ใช้นะคะ นั่นก็คือหลอด แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ซึ่งหลอด แอล อี ดี ที่ผู้ศึกษาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี ทรงปิงปองแบบนี้นะคะ สาม วัตต์ ซึ่งมันก็จะมี สาม แสงด้วยนะ มันก็จะมีแสง warm white นะคะ แสง day white แล้วก็แสง cool white อายุการใช้งานก็คือ หมื่นห้าพัน ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ ขนาด สิบสาม วัตต์ โทน สาม สีเหมือนกัน อันนี้ก็จะสามารถปรับแสงปรับสีได้ทั้ง สาม แบบเลยนะ ซึ่งมันจะช่วยทำให้เรานะคะ สามารถตอบสนองความต้องการเราได้หลากหลายเลย อย่างเช่นบางคนนะชอบใช้แสงสีส้มก่อนนอนใช่ไหมคะ แสงสีขาวในการอ่านหนังสือก็สามารถปรับได้หลากหลายเลย อายุการใช้งานก็จะอยู่ที่ สามหมื่น ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากหลอดไฟ แอล อี ดี อ่ะทำไมถึงเลือกใช้หลอด แอล อี ดี ใช่ไหม เพราะว่ามันประหยัดพลังงานค่ะ และที่สำคัญนะคะ เกิดความร้อนต่ำมาก ใช้วัตต์น้อย แต่ว่าให้แสงสว่างที่มากกว่า ที่สำคัญเนี่ยถนอมสายตาด้วย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะคะ ความทนทานสูง หาซื้อได้ง่าย เป็นที่นิยมในการนำมาเป็นวัสดุในการผลิตโคมไฟนั่นเองค่ะ แบบที่สามนะคะ ก็จะเป็นประเภทผ้านะคะ ผ้าที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นผ้าลินินนะคะอ่ะเห็นไหม อันนี้จะเป็นผ้าลินินนะคะ อ่ะผ้าลินินทำไมถึงเลือกเป็นผ้าลินินล่ะ เพราะว่า เป็นผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ เป็นที่นิยม แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมาก ไม่เก็บกลิ่นนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโปร่งแสง เป็นผ้าที่ดูเรียบหรู สามารถใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการศึกษาแบบเป็นขั้นตอนนะคะ โดยการที่เราเนี่ยทำแบบสอบถามมาก่อนนะคะ ถามว่า เขามีความต้องการผลิตภัณฑ์ในแบบใดบ้างนะคะ อันนี้จากข้อมูลพบว่า สี่สิบเก้า คนคิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ สนใจผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็จำนวน หนึ่ง คนคิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สนใจวัสดุทั่วไปที่หาซื้อได้ง่าย แล้วก็ราคาประหยัดนะคะ อันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับหลักการใช้วัสดุอีกนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการแล้วจากข้อมูลพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยควรตอบสนองทางด้านประโยชน์ใช้สอยมากที่สุดนะลองมา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยควรมีราคาที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะควรมีความสวยงามน่าใช้เรียงตามลำดับนั่นเองค่ะต่อมาค่ะเราก็จะมาเป็นขั้นตอนแบบร่าง Sketch Idea นะคะเมื่อเราอิงจากปัญหาแล้วเนาะเราก็มาทำการร่างแบบกันเลยนะคะด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะวิเคราะห์จากอะไรบ้างล่ะะเรามาวิเคราะห์จากพฤติกรรมนะคะการใช้โคมไฟนะคะแล้วก็แบบร่างแนวคิด mood board โทนสีต่างๆที่เราใช้ในการออกแบบนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมานะคะเป็นขั้นตอนของการนำแบบร่างที่เราได้คัดเลือกเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะจะเห็นได้ว่า แนวคิดเสริมที่เราใช้ในการพัฒนาก็คือเป็นการสร้างเอกลักษณ์นะคะมาใช้ในการพัฒนาอันนี้ก็จะเป็นแบบร่างแนวคิดของ Sketch Idea นะคะแบบเลือกแบบที่ได้รับการคัดเลือกก็มีอยู่สามแบบนะจากนั้นเราก็นำมาพัฒนาต่อนะคะก็จะได้เป็นแบบร่างที่หนึ่งนะคะในการพัฒนาและปรับปรุงนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบร่างที่สองนะคะในการพัฒนาและปรับปรุงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบร่างที่สามในการพัฒนาและปรับปรุง Idea Development นะคะเมื่อเราได้แบบร่างที่ทำการพัฒนาเมื่อสักครู่แล้วนะเราก็ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะทำการคัดเลือกนะคะเพื่อนำมาทำเป็น Sketch Idea นะคะแล้วก็จัดทำเป็น Final Design นั่นเอง อันนี้จะเห็นไหมคะดูตามภาพเลยอันนี้ก็จะเป็น Sketch Design แบบที่หนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพ สาม ดี ประกอบอยู่ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น Sketch Design แบบที่สองนะคะ มี สาม ดี ด้านล่างแล้วก็ Sketch Design แบบที่สามนะคะแล้วก็จะมีเป็น Sketch เอ่อ สาม ดี อยู่ข้างล่างนั่นเองค่ะ จากที่เราทำการสอบถามนะคะแล้วก็ประเมินพบว่าแบบที่สามเนี่ยมีจุดเด่นมากที่สุดในการที่จะเลือกมาพัฒนานะคะก็คือมีจุดเด่นในด้านอะไรมั่งมีจุดเด่นทางด้านความปลอดภัยแล้วก็ความคงทนค่ะมีความเหมาะสมมากที่สุดเลยรองลงมาอันดับที่สองก็คือความเหมาะสมในการใช้งานนะคะซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่มีความเหมาะสมมากที่สุดเช่นกันแล้วก็ลำดับที่สามเนี่ยก็คือมีลักษณะเฉพาะ เป็นลักษณะเฉพาะถิ่นเนาะซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่มีความเหมาะสมมากที่สุดเลยทีเดียวนะคะซึ่งเราก็ได้นำแบบร่างที่สามเนี่ยมาทำเป็นผลงาน final นั่นเองอันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเขียนแบบนะคะไม่ว่าจะเป็น working drawing ต่างๆนะคะ มีทั้งแบบสองมิติแล้วก็สามมิติเนาะแล้วก็จะมีเป็นแบบ การวิเคราะห์ถึงองค์ประกอบหลักๆที่ใช้นะคะสัดส่วนต่างๆแล้วก็มีเป็นการวิเคราะห์ composition นะคะในการออกแบบโคมไฟของเราด้วยนะ ค่ะเรามาสรุปผลการอภิปรายกันเลยดีกว่าเนาะการอภิปรายและการศึกษาการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยซึ่งจากที่เราได้ศึกษานะคะเราพบว่าลวดลายต่างๆเนี่ยส่วนมากนะคะเขาจะศึกษาจากที่มาความเชื่อเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดฉะเชิงเทราของรูปแบบลวดลายก็คือรูปแบบลวดลายที่ได้จากธรรมชาตินะแล้วก็รูปแบบลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติมากเหมือนกันนะคะ เมื่อเราได้ลวดลายต่างๆเนี่ยเราก็นำมาตัดทอนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะสามารถทำให้เกิดลวดงานลวดลายที่สวยงามได้ถ่ายทอดออกมานะคะทางลวดลายต่างๆสะท้อนออกมาทางด้านความเชื่อมีการพัฒนาให้เกิดเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาชาวบ้านที่พัฒนาองค์ความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะของคนในพื้นที่นั่นเองค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นการอภิปรายผลในการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือผู้ศึกษาเนี่ยได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลเนาะอย่างที่เราได้บอกไปก็คือทั้งทางด้านปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมินะคะเพื่อนำมาเป็นแนวทางในการออกแบบได้ได้รับแรงบันดาลใจรูปทรงมาจากธรรมชาติ รูปลำต้นของต้นไม้ สัดส่วนความกลมกลืนธรรมชาติ แล้วก็ลักษณะความแข็งแรงแล้วก็รูปร่างดังกล่าวนะคะ จึงนำลักษณะของธรรมชาติหรือลวดลายต่างๆเนี่ยมาใช้ในการออกแบบเพื่อมุ่งแก้ปัญหาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย แล้วก็มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มีลวดลายต่างๆที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเห็นกันไม่ชัดนะคะ อันนี้เราจะทำการเปิดให้เห็นไปเลย อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์โคมไฟของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเปิดแสงนะคะ ปั๊มพามโอ้โหทุกคน เอาใหม่ หนึ่งสองสามปั๊มพามมันก็จะเห็นถึงความสวยงามนะคะของแสงเห็นไหมคะมีความเหมาะสมนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกเพราะว่ามีสวิตช์ที่เปิดปิดนั่นเองจ้า สำหรับในการสัมมนาในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับความรู้แนวทางในการพัฒนานะคะ เพื่อนำความรู้เนี่ยไปใช้ในการต่อยอดในการคิดค้นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างงานศิลปะที่เป็นลวดลายเส้นทองเข้ากับผลิตภัณฑ์ได้อย่างเหมาะสมเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การสัมมนาในหัวข้อการศึกษาและออกแบบผลิตภัณฑ์เส้นลายทองอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้จบลงแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ